ต่อไปเมฆฝนที่ดำทะมึน อังกอร์กำลังมา อรุณสวัสดิ์ อรุณสวัสดิ์ โอ๊ะตกใจหมดเลย อารุจังอยู่โต้รุ่งเหรอเนี่ย เปล่าหรอก ฉันนอนจนตื่นมาแล้วล่ะ กังวลเรื่องอะไรอยู่เหรอท่านประธาน คิดแผนการไว้แล้วไม่ใช่เหรอ เราจะตั้งฐานรับจ้างเพิ่มสองเท่า เพื่อล่อไปดอไปยังบริเวณที่พวกเราได้เปรียบในการต่อสู้ วันนี้ฮารุกะออกไปฝังระเบิดตั้งแต่เช้าตรู่เลยนะ แผนของเราคือฝังระเบิดละสิบลูกไว้ แล้วเราให้พวกอาบิดอสมาตรงนั้นไม่ใช่เหรอ กลับมาแล้วค่ะ กลับมาแล้วเหรอฮารุกะจัง ทำได้ดีมาก ฉันฝังระเบิดไว้จุดสำคัญต่างๆแล้วค่ะ จากนี้ไปก็เหลือแค่กดปุ่มระเบิด ดีมาก ดีมากเลย แล้วจับพิกัดที่ฝังระเบิดให้ดีๆด้วยล่ะ แค่สั่งมาเถอะค่ะ และฉันกดระเบิดพวกนั้นให้แหลกเลย ขอหายใจหลายครั้งแล้วนะ ถ้ากลัวไม่ได้ค่าจ้าง แล้วทำไมไม่ขอค่าจ้างล่วงหน้ามาทำภารกิจก่อนล่ะ ไม่ได้ เราจะไม่รับเงินก่อนทำงาน นั่นมันกฎเหล็กของเรานะ ถ้ารับเงินมาล่วงหน้า ก็อาจเป็นช่องโหว่ที่ทำให้ลูกค้าเข้ามาวุ่นวายกับปฏิการได้ อะไรประมาณนั้นสินะ ใช่ เดี๋ยวจะแก้ปัญหาอย่างเท่ๆ แล้วค่อยค่าจ้าง ถ้าไปทำงานแบบนี้ ก็ไปทำบรรลุวิสัยทัศน์ของทีมงานได้ เอ๊ะ ไร้หลอดไฟอะไรเหรอ วิสัยทัศน์ ลองมีวิสัยทัศน์อะไรแบบนี้ได้เหรอ มีสิ เพราะเราเป็นคนนอกกฎหมายที่ไร้กาจ ที่ไม่ผูกมัดกับกฎหมายและแบบวินัย นี่คือวิสัยทัศน์ของหน่วยตั้งทัศน์หกแปด อ๋อ จำได้แล้ว จำได้แล้ว <laughs> ลิ้นพันแล้วอ่ะ แย่มากเลยอ่ะ อ่านมากลิ้นพันเลยอ่ะ ภารกิจลูกค้าก็เหมือนกัน มันอาจเป็นโซ่ตรวนที่ผูกมัดให้เราต้องทำอะไร หรือใช้วิธีการที่พวกเราไม่ต้องการได้ยังไงล่ะ เพราะฉะนั้น เราต้องรับเงินค่าจ้างหลังจากภารกิจเสร็จแล้ว ถ้ากดดันมาก แล้วก็เทหมดแล้วกลับเคน่าก็ได้นะท่านประธาน ว่าไงนะ ให้กดดันอะไรที่ไหนล่ะ ก็แค่ เออ นิดหน่อยนะ โอเคครับผมได้เลย แล้วเจอกันนะ แต่ว่าสงกรานต์ต้องทำงานด้วยเหรอ แต่ว่าสงกรานต์ต้องทำงานด้วยเหรอ แย่จังเลยนะ โอ้แย่จังเลยอะ ทำไมสงกรานต์ต้องทำงานอ่ะสงกรานต์ควรจะเป็นวันหยุดที่ควรสนุกสนานกันสิ มันควรเป็นวันหยุดสิ อ๋องานพิเศษเหรอ อ๋ออ๋ออ๋อ โอเคโอเคผมจะผมจะไม่ดูถูกความความเอ่อยังไงนะความขยันของคนหรอกนะ ก็ขอให้ทำงานให้ดีรุ่งๆนะฮะแล้วก็ขอให้ไม่ไม่เปียกมากแล้วกันนะ แต่ว่าวันที่สิบห้าได้หยุดอ๋อดีเลยละ ก็ วันหยุดพักผ่อนก็นอนหลับนอนหลับฝันดี นอนหลับฝันดีแล้วก็อย่าเปียก เอ๊ะทำไมมีแต่ยาเปียกวะ เอ๊ะช่างมันเถอะ มีแต่ยาเปียกนี่แหละนะ โอเค ยังดีอยู่โอเค ได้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  โอเค แต่ตอนนี้เรากลับกันไม่ได้แล้วใช่ไหมพวกคณะกรรการวินัยคงไม่อยู่เฉยๆแน่ โอเคฮะฝันดีฮะ คณะกรรมการวินัยกี่เห็นหน้า เอ๊ะ ลูกลูกคุณลูกคุณคือตู้ไหนฮะ ลูกคุณคือตัวไหนฮะซากุระโกะหรือว่า ซากุระโกะหรือว่ามิเนะฮะเอ้ยซากุระโกะหรือว่ามารีฮะ บอกมาสิซากุระโกะหรือว่ามารี อ๋อ ทำไมทุกคนอยากได้แต่มารีอ่ะ ไม่อยากได้ซากุระโกะกันเหรอ ถ้าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมแทงสวนเลยไหมก็ทุกคนเดี๋ยวสุ่มมารีกันเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมสุ่มซากุระโกะเลยเดี๋ยว <laughs> เราเล่นอ่ะผม ผมผมเก็บตังค์ไว้ผมเก็บผมเก็บเพชรไปสุ่มอย่างอื่นดีกว่านะ ขนาดขนาดนี้แล้วขนาดนี้แล้วก็ต้องไม่ต้องอ้อมแล้ว ขนาดนี้ขนาดนี้เราก็ไม่ต้องอ้อมแล้วมั้ง ถ้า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 ว่าถ้าว่ามารีลูกพี่แหม่มไปเนี่ยผมว่าน่าจะโดนแน่ๆนะ ผมน่าจะโดนสั่งเก็บแน่ๆเลยนะ รู้ไหมว่ารู้ไหมว่าทั่วทั่วทั้งประเทศทั่วทั้งจังหวัดอ่ะเขาเขาคือคนที่โหดที่สุดในจังหวัดแล้วนะ ถ้าตามที่เขาตามที่เขาพูดอะนะ ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่อะนะ เอาเป็นว่าเราจะ โดนแน่ๆ ก็เขาเป็นคนที่โหดที่สุดในจังหวัดอะนะ แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจังหวัดอะไรอะนะ ผมก็ไม่ไม่ทราบแน่แน่แน่ชัดว่าจังหวัดอะไรอะนะ ก็บอกแล้วว่า ผมไลฟ์ตามอารมณ์ ก็บอกแล้วผมไลฟ์ตามอารมณ์ผมมีมีอารมณ์เลย โอเค อ๋อไอ้ไม่เสียคายโกะด้วยว่ะ ถึงพวกนั้นจะเกลียดเราจนไม่อยากมองเราก็เถอะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเราจะไปต้องหนีอย่างพวกนั้นมาที่นี่ซะหน่อยนี่นา อีกอย่าง คณะการวินัยเป็นกลุ่มที่แข็งแกร่งที่สุดในคิวเบทอสนะ เพราะมีประธานกรรมการฮีนะอยู่ไงล่ะ อำนาจทั้งหมดของกรรมการวินัยส่วนใหญ่ก็จะประธานกรรมการนี่แหละ แค่เธอคนเดียวก็เทียบเท่ากับสมาชิกกองกำลังร้อยคนแล้ว นี่สินะ ลูกสาว ลูกสาวของทุกคน ในทางกลับกัน ถ้าไม่มีประธานกรรมการฮีนะ พวกคณะกรรมการวินัยก็ไม่ได้เก่งกาจอะไรนักหรอก แค่วางแผนให้ดี ก็จะให้มีโอกาสชนะได้ ฮีนะนี่ต้องใช้เซนเซอย่างเดียวเลยนะ จริงเหรอคายโกะจังคิดไปเผื่อนั้นแล้วเหรอ เพราะนั่นคือศัตรูที่เราจะเจอสักวันไงล่ะ ฉันว่าการจัดการพวกคณะการวินัยที่เป็นประธานกรรมการฮีนะก็คงพอๆกับจัดการพวกอาบิดอสที่กำลังทำตอนนี้ไงล่ะ และนี่หมายความว่าอาบิดอสเป็นโรงเรียนที่แข็งแกร่งพอตัว ไม่ได้เป็นข้อเสียจำนวนนักเรียนน้อยก็เถอะ อ่าสวัสดีฮะ <laughs> สวัสดีฮะ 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 หืมขนาดนั้นเลยเหรอ ก็ ตอนนี้ผมกำลังนั่งอ่าน นั่งอ่านอาบิดอสอย่างเมามันเลยนะ ไม่หรอก การกลับไปไม่อยู่ในตัวเลือกของเรา ไม่มีทางหรอก ใช่แล้ว เรียกผมว่ารูบี้นะ แล้วอะไรล่ะที่เป็นปัญหา พอได้แล้ว นี่อารู้จัง เลิกคุยอะไรไม่สนุกแบบนี้แล้วไปหาข้าวกินเถอะ ฉันหิวแล้ว ไปร้านอะไรไปกันไหม ที่มาเซกิราเมง โอ้ สวัสดีครับผม คนที่มีคนที่มี subscribe เยอะกว่าผมนี่นะ สวัสดีฮะ ไม่ไม่ได้เจอกันนานมากเลยนะเนี่ย แล้วจะไปนอนแล้วใช่ไหม <laughs> แล้วจะไปนอนแล้วใช่ไหม จะไปที่นั่นเหรอ เอ๊ะ ตัวอะไรหัวขาวเหรอ คนไหนหัวขาวเหรอ ไม่เห็นเป็นไรเลย เดี๋ยวประธานคนนั้นมาทำงานตอนเย็นไม่ใช่เหรอ แค่ไปเจอกันก็พอแล้วนะ อืม ราเมงที่นั่นก็อร่อยดีนะ แถมจะได้ประทานประทานคลายเครียดด้วย ได้เลย ไปกันเถอะ รูบี้ต้องผมเหลือง ไม่ดา คุณครูเข้าไปในห้องชมรมแล้วก็เห็นโฮชิโนะนอนตักหนุนตักโนโนมิอยู่ แค่สีผมน่ะ ไม่ใช่งอก <laughs> แค่สีผมน่ะไม่ใช่งอก <laughs> อย่านะ โย อรุณสวัสดิ์ มาเร็วเลยนะคะคุณครู หืม ฉันดูนอนสบายมากเลยเหรอ ก็ตักของโนโนมิจังนุ่มมากเลยไงล่ะ นี่เป็นหมอนชั้นยอดของฉันเลย คุณครูก็มานอนพักตรงนี้ด้วยกันไหมคะ มาสิคะ ผมไม่ได้หัวงอกนะ ผมไม่ได้มีหัวงอกหัวงอกเลยนะ ไม่ได้นะ ตักเธอเป็นของฉัน ให้ครูไปนั่งเป็นเพื่อนผูกตรงนั้นแทนสิ แต่ของฉันไม่ใช่รุ่นพี่คนเดียวซะหน่อยนะคะ เฮ้ยคราวหน้ามาตอนที่ไม่มีคนอยู่นะคะคุณครู ไม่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  มันไม่ใช่เกมแนวสาววายเลยนะ ดูดูจากสภาพแล้วไม่มีไม่มี ไม่มีไม่มีสาวไม่ เอ๊ะสสาววายแปลว่าอะไรเหรอ ว่าแต่ว่าแต่สาววายแปลว่าอะไรเหรอ ฮึบ ฮ่า ทุกคนนี่ขยับกันแต่เช้าเลยนะ เราไม่ได้เวลาพักพักแบบนี้มานานแล้ว แต่ละคนคงอยากไปทำอะไรที่อยากทำนะคะ แต่ว่า ทุกคนเจ็บอะไรกันเหรอ ทุกคนเจ็บอะไรกันเหรอ อืม ชิโรโกะจังก็น่าจะไปฝึกอยู่ ส่วนไอเรจังก็คงไปอ่านหนังสือในห้องสมุด ไปเล่นเกมยันเดเระอะ โอ้อะไรอะ ส่วนโนโนมิจังก็มาลงแต่เช้าไปทำความสะอาดและจัดห้องชมรม ทุกขยันกันจัง น้องอุฟ้าผมอยู่ไหน อยู่ในใจผมตลอดไปฮะ หืม ฉันเหรอ ก็นอนเล่นอยู่ตรงนี้ไง เขาแน่แล้ว รุ่นพี่ก็เราทำอะไรได้หน่อยไหมคะ อย่างเช่น ฝืนร่างกายออกไปทำงานพาร์ทไทม์ ไม่ได้หรอก อายุปูนี้แล้วสิบเจ็ดเนี่ยนะ จะให้ลุงไปทำภารกิจกลางแจ้งต่อไม่ได้หรอกนะโนมิจัง เธอน่ะอายุสิบเจ็ดนะ จะไปทำอะไรกลางแจ้งเหรอ แต่อายุก็ไม่ได้ห่างกับฉันเท่าไหร่นี่คะ เอาเถอะนะตอนนี้คุณครูมาถึงแล้ว อีกไม่นานคนอื่นก็จะมาถึงแล้วล่ะ งั้นลุงก็ไปซ้อมให้คนขี้เกียจสันหลังยาวเท่าไหร่ดีกว่า เอ๊ะ จะไปไหนล่ะคะรุ่นพี่ เฮ้ๆวันนี้ลุงขอพักหนึ่งวัน ถ้ามีอะไรก็ติดต่อมาได้เลยนะหนูมิจัง ลูกพี่โฮชิโร่เนี่ย สงสัยจะไปนอนกลางวันอีกแล้ว แต่คงไม่เป็นไรหรอกค่ะ เพราะแอนนี้จังก็จะประกาศประชุมให้ทุกครั้งอยู่แล้ว <laughs> แต่ว่าลูกพี่โฮชิโร่ก็เปลี่ยนไปจากตอนแรกที่ฉันเจอเยอะเลยนะคะ อยากรู้ว่าแต่ก่อนเป็นยังไงเหรอคะ ดุสลัด ถึงตอนนี้จะเหมือนกับลุงขี้เซาที่เราชักช้าก็เถอะค่ะ แต่ที่ฉันเจอรุ่นพี่โฮชิโนะครั้งแรก รุ่นพี่จะเป็นคนที่ถูกไล่ถูกไล่ล่าไปเลยค่ะ อธิบายยังไงดีนะ เหมือนกับถูกไล่ล่าจากทุกสถานการณ์รอบตัว อธิบายไม่ออกครับเนี่ยค่ะมันสุดยอดเกิน ฉันเองก็ไม่รู้เรื่องเท่าไหร่ แต่ก่อนหน้านี้เคยมีรุ่นพี่อยู่คนหนึ่งชื่ออะไรนะ ได้ยินมาว่าเขาเป็นประธานนักเรียนคนสุดท้ายของบิดอนนะคะ จากที่ได้มา เธอที่ไม่ค่อยเป็นที่น่าเชื่อถือเท่าไหร่ และพอเธอหายตัวไปรุ่นพี่ชิโนะก็เลยต้องหน้าที่แทนทั้งหมด นั่นสินะ ยูเมะ ถ้าจำไม่ผิดตอนนั้นรุ่นพี่ชิโนะน่าจะอยู่ปีหนึ่งนะคะ แต่ฉันไม่ค่อยรู้รายละเอียดมากหรอกนะคะ แต่ตอนนี้เรามีคุณครูอยู่ที่นี่ แถมรุ่นพี่ยังเปิดผมให้กับโรงเรียนอื่นอีก ถ้าเป็นรุ่นพี่โฮชิโนะคนเดิมแล้วก็ คงไม่ชอบใจที่ไปเกี่ยวข้องกับโรงเรียนอื่นแน่ๆ แต่ตอนนี้รุ่นพี่อ่อนโยนมากขึ้นมากแล้วนะคะ เรื่องนี้ต้องขอบคุณคุณครูเลยนะคะ ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวผมค่อยไปศึกษาด้วยก็ได้ว่าสาววายคืออะไรนะ แล้วก็ จริงจังอะไรขนาดนั้นเหรอไม่หรอกนะ เฮ้ย ไปไหน เดี๋ยว ไปไหน นั่นไม่ใช่นั่นไม่ใช่อบิดอนนะ เฮ้ย ที่นี่มัน เฮ้ย โฮชิโร่มาทำอะไร อ่า มาแล้วสินะ ทำอะไร กำลังรอเลยครับ พอรถแสงรุ่นอรุณ ไม่สิ คุณโฮชิโนะ ขออภัยด้วยครับ ผมยังไม่ค่อยชินกับเรื่องราวในคิวเพราะเท่าไหร่ เชิญทางนี้เลยครับ คุณโฮชิโนะ อู้ ขอบคุณสองโลกนะครับผม ครั้งนี้มีเรื่องอะไร สูทดำ <laughs> สถานการณ์มันเปลี่ยนไปแล้วนี่ครับ ผมจึงอยากเสนออะไรบางอย่างแก่คุณโฮชิโนะ ผู้มีความลึกลับมากที่สุดของอบิดอสอีกสักครั้ง เสนอเหรอ อย่ามาตลกเลยนะ เรื่องนั้นนะ ฉัน เอ่อ ช่วยลดเสียงลงด้วยครับ มีประโยคนึงจากหนังที่ผมชอบอยู่ นั่นก็คือ ครั้งนี้ลองใช้ประโยชน์จากสิ่งนั้นดูสิ โอ้ น่ากลัวนะเนี่ย ผมจะเหนอ ผมจะเสนออะไรบางอย่างที่คุณไม่อาจปฏิเสธได้ แล้วมันก็น่าตื่นเต้นมากด้วยครับ หวังว่าจะตั้งใจฟังจนจบนะครับ <laughs> ผมรู้นะว่าโตโคชิโร่พูดกับคนอื่นนะมันจะเป็นยังไงนะ